งานเข้า ต๋อย ไตรภพ พิธีกรดังโดนขุดคลิปเคยสัมภาษณ์ชีวิต บอส ดิไอคอน อวยหนักเป็นแสงสว่างในวิกฤตช่วงโควิด สิบเก้า ต๋อยเคยสัมภาษณ์เหล่าบอสหลายคนของ theicongroup ผ่านรายการทีวี ทั้งมาเล่าที่มาที่ไปของชีวิต รวมถึงผลิตภัณฑ์ที่ขายจนทำให้พลิกชีวิตมาได้ บางช่วงบางตอนถึงกับพูดว่า
หลายสิ่งหลายอย่างเปลี่ยนไปหมด โลกเปลี่ยนแปลง สังคมเปลี่ยนแปลง คนเปลี่ยนแปลง อาชีพที่เปลี่ยนแปลง ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงหมด หลายๆ คนบอกว่ามันสร้างความพังพินาศให้กับโลก ให้กับสังคม ให้กับทุกสิ่งทุกอย่างจริง แต่ชีวิตของผมเองการทำงานนี้ตั้งแต่เกิดโควิด สิบเก้า ขึ้นมา ผมกลับเห็นบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งเป็นแสงสว่างในวิกฤตนั้น มันมีแสงสว่างเกิดขึ้นมาจริงๆ อย่างเช่นคนที่มาร่วมรายการกับผมในวันนี้ เป็นแสงสว่างในโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นมา
ท่ามกลางกระแสวิพากษ์วิจารณ์จากชาวเน็ต โดยมีหลายคนเรียกร้องให้พิธีกรดังออกมาชี้แจงว่าเกี่ยวข้องกับธุรกิจและเหล่าบอสหรือไม่ ทั้งยังเรียกร้องให้ออกมารับผิดชอบ หรือขอโทษอีกด้วย อย่างไรก็ดี ต๋อย ไตรภพ ยังคงไม่เคลื่อนไหวใดๆ